ไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วครับโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขออภัยพี่ FC ทุกท่านด้วยจริงนะครับเมื่อวานนี้เจ็บจี๊ดกันไปเลยนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องของเราถึงแม้ว่าหน้าช่องไม่ได้เรื่องครับแต่ในครอบครัวก็ยังเต็มเครื่องและเต็มแข้งครับตัวเน้นตัวการันตีก็ไม่ทำให้ FC ผิดหวังครับยิ่งเป็นตัว all in อย่างโบฮีเมียนก็เรียบร้อยครับจุกจุกจัดจัด 10K ของเรานะครับอิ่มกันอีกแล้วนะครับแบบ ครบวงจรจริงๆในครอบครัวการันตีนะครับตัวนี้ตัววีและชุดอัลบั้มการันตีไม่เคยทำ FC ผิดหวังครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้นอกเหนือจากหน้าช่องอยากได้แบบครบวงจรไปเจอกันในบ้านนะครับใต้โปรไฟล์เลยมีคำอธิบายพร้อมทั้งผลงานให้ชมกันอยู่นะครับนอกเหนือจากเราจะมีทีมงานนำเล่นเนี่ยเรายังเสริมทัพด้วยกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังระดับนานาของประเทศที่ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า10 ปีด้วยกันพร้อมดูแลเป็นอย่างดีตลอด24 ชั่วโมงครับเปิดใจเข้าดูแล้วกันครับทุกท่านนะครับและเราเล่นฟุตบอลต่างประเทศก็ต้องอิงสื่อต่างประเทศแน่นอนครับเราซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาทรรศนะฟุตบอลต่างประเทศกระแสฟุตบอลต่างประเทศและในเรื่องค่าดัชนีต่างประเทศที่คุณจะไม่เสียเปรียบในเรื่องของแหล่งตลาดหลักทรัพย์ที่อื่นอย่างแน่นอนครับที่ลงทุนไหนๆเนี่ยเอาเปรียบคุณที่นี่ไม่มีแน่นอนครับคุณจะได้ค่าน้ำที่ดีที่สุดในตอนนี้และดีที่สุดในประเทศไทยครับอ่ะแล้วนี่ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับจัดไป4คู่ใส่เน้นๆใส่หนักๆเป็น3ตัวการันตีกับอีก1ตัวแถมครับเดี๋ยวพาพี่ไปเริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับวันนี้ไปกันที่นอร์เวย์ครับเป็นทางฝั่งของโบโด กลิมท์จะพบกับทางด้านซานเดฟยอร์ดนะครับคู่นี้ผลงานและฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันในระดับหนึ่งครับเพราะเจ้าบ้านนะครับหรือว่าโบโด กลิมท์เนี่ยนะครับผลงาน2เกมที่ผ่านมา drop มากครับเรียกว่ายังคงหาชัยชนะไม่เจอมา2เกมติดต่อกันละนะครับเกมก่อนหน้านี้ครับแพ้ชับบอกคาบ้านเกมต่อมานะครับทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มกับคริสเซนซุนนะครับผลงานค่อนข้างขี้เหร่เลยก็ว่าได้นะครับส่วนทางฝั่งของซานเดฟยอร์ดนะครับ3เกมที่ผ่านมาชนะมา3เกมรวดและเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะโลเซนบอกมาด้วยนะครับคือผลงานค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้เข้าฝักจัดๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้ครับทางฝั่งของโบโด กลิมท์ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับและเกมนี้พวกเขาเนี่ยจะต้องแก้หน้าแก้ตานะครับเรียกศรัทธากลับมาให้กับแฟนบอลให้ได้ถึงกล้าเปิดกำแพงมาแรงขนาดนี้แน่นอนครับผมมั่นใจว่าทุกคนอาจจะมองว่าฟอร์มไม่ค่อยดีผลงานค่อนข้างขี้เหร่จะคาดหวังอะไรได้และเปิดมาแรงด้วยแต่อย่าลืมครับเขาชอบปราบเซียนนะครับทีมไหนเก่งๆเนี่ยเข้ามาเจอในบ้านของโบโดเนี่ยรอดยากหมดนะครับและวันนี้ผมเชื่อว่าซานเดฟยอร์ดครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีมเหมือนเดิมที่ผมมองว่าพอกล้าเปิดหน้าแรกก็เสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันและโบโด กลิมท์เองก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับมีเกมรุกที่ดีแต่จบไม่คมนะครับแต่ถ้าวันนี้มีสกอร์ไวความมั่นใจกลับมาเร็วมีโอกาสไหลอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมเลยเลือกเชียร์เจ้าบ้านที่มีแฟนบอลคอยหนุนหลังได้เปรียบในการเล่นในบ้านดีกว่าครับขอบอกที่โบโด กลิมท์เป็นตัวเน้นตัวแรกครับผมส่วนคู่ต่อมาครับก็ขอพาพี่ๆนะครับไปลุยกันที่สวีเดนออสเวนคานนะครับวันนี้มัลโม่นะครับจะพบด้านนอร์โคปิง นะครับก็คู่นี้เนี่ยผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างแตกต่างกันมัลโม่เนี่ยอาจจะดู drop ไปบ้างนะครับเพราะผลงานในช่วงหลังหรือว่าสถิติซะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผลที่ค่อนข้างออกเสมอจบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับและส่วนทางฝั่งของนอร์โคปิงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย drop ไปเลยครับผลงานขี้เหร่ไปเลยนะครับพอตลอด4เกมที่ผ่านมายังคงหาชัยชนะไม่เจอรวมถึงเกมล่าสุดด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเปิดบ้านนะครับพ่ายให้กับทางฝั่งของบอมมาปอสคันนาไปที่1-0ผลงานเรียกว่ารั่วมากนะครับยิ่งเป็นเกมรับยังไม่ละเอียดพอยังไม่นิ่งพอครับและเกมนี้ครับต้องรับบทมาเป็นทีมเยือนมาเจอกับทางฝั่งของมัลโม่ที่กำลังกระหายกำลังเคี่ยวเลยก็เชื่อว่าในเกมนี้ครับมัลโม่ที่ดูเหนือกว่านะครับผลงานและฟอร์มการเล่นดีกว่าฝีแข้งและคุณภาพนะครับตัวผู้เล่นยังดูสูงมากกว่ามีโอกาสชนะได้และมีโอกาสชนะขาดด้วยครับเกมนี้ครับผมเชื่อว่านะครับถ้าผีเข้ายังไงมัลโม่เอาได้แน่นอนครับตัวที่2มองที่มัลโม่กันได้เลยครับส่วนคู่ต่อมาครับขอพาพี่ไปกันที่ฟินแลนด์กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เป็นทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูครับจะพบกันทางด้านยาโลนะครับคู่นี้เนี่ยพูดตรงๆนะผลงานค่อนข้างดีด้วยกันทั้งคู่นะครับต่างคนต่างไม่ขี้เหร่เลยแต่สถิติในช่วงหลังที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็น่าจะเป็นอินเตอร์ตูคูครับที่มีผลงานในการจบสกอร์ที่ไม่ได้หวือหวามากหรือว่าไม่ค่อยข้ามกำแพงนะครับจบไม่ค่อยขาดชนะเฉือนๆเสมออะไรกันไปบ้างนะครับส่วนทางฝั่งของยาโลเนี่ยนะครับผลงานจาก 4-5 เกมที่ผ่านมานะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานดีกว่ามาตรฐานก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับคือเอาง่ายคู่นี้มาเจอกันในเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อนะแต่อย่างน้อยเราก็ต้องอิงความได้เปรียบครับอิงในเรื่องของภาษีชาวบ้านที่ดูสูงกว่าคุณภาพฝีแข้งและตัวเล่นที่ดูเหนือมากกว่าก็พอเข้าใจได้ครับกับการเปิดโจทย์มาแรงขนาดนี้แต่วันนี้ผมยังมองว่าจาโลครับหรือว่ายาโลเนี่ยมีดีครับพอที่บุกมาแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสเทียบแพ้ไม่ขาดหรือไม่ผมมองว่าพลิกสถานการณ์เนี่ยบุกมาแบ่งแต้มหรือเอาชนะได้คู่เนี้ยผมมองว่าจากสถิตินะมีโอกาส เรียกว่าเล่นนอกเกมกันเยอะมากๆและโอกาสเนี่ยจะจบต่ำค่อนข้างเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับเลยคู่เนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะไปหรือว่าจะจบเจ้ากันไปเนี่ยสกอร์ไม่สูงครับมองที่สกอร์ต่ำคู่นี้เลยเต็มเวลาเนี่ยต่ำได้เลยครับเพราะจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยเป็นบอลเคี่ยวและเจอกันแบบโอ้โหเหนียวจัดๆครับคู่นี้มองต่ำเต็มเวลาได้เลยครับอินเตอร์ตูคูกับยาโลหรือว่าจาโลนั่นเองนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับตัวแถมของเราครับเป็นฟุตบอลยูโร 2015 หญิงนะครับวันนี้ทางฝั่งของสวีเดนครับจะพบกับทางด้านเยอรมันนะครับกับการชิงแชมป์กลุ่มในวันนี้นะครับเรียกว่าไม่มีผลครับฟุตบอลในวันนี้นะครับจับมือกันเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่ม C วันนี้แค่ต้องการ ที่ว่าแชมป์เท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าในรอบหน้าเนี่ยนะครับไม่ว่าคู่นี้จะไปไขว้เจอกับทางฝั่งฝรั่งเศสหรือว่าอังกฤษนะครับก็ของแข็งพอๆกันนะครับแล้วคู่นี้ก็เก่งพอๆกันนะครับแต่ผมยังอิงอยู่หนึ่งอย่างครับว่าถ้าในศึกฟุตบอลยูโรครับเยอรมันแม่งของจริงครับฟุตบอลหญิงเนี่ยนะครับผมพูดเลยนะว่าเห็นเยอรมันทรงๆแบบนี้เนี่ยนะครับแต่เหมือนที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้นักเตะทุกตัวแม่งอยู่ในบาเยิร์นมิวนิกทั้งนั้นนะครับคุณภาพ top ทั้งนั้นอยู่แค่จะดึงออกมาได้ไหม อยู่ที่ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองครับทุกๆเกมครับเยอรมันมีลูกเกมที่ดีมากกว่าเจาะเกมทะลวงเกมรับฝั่งตรงข้ามได้ดีมากกว่าแค่จบได้ไม่ดีเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกและกล้าที่จะ rotation นักเตะมาด้วยกัน2ฝั่งนี้ผมลุ้นทางฝั่งของเยอรมันดีกว่ายังมีโอกาสเล่นได้เต็มที่มากกว่าครับเพราะเยอรมันในรายการยูโรโคตรสุดจัดและประหลัดบอกครับคู่สุดท้ายตัวแถมของเรามองไปที่เยอรมันหญิงกันได้เลยครับอ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมคัดสรรมาให้ในวันนี้ครับ3คู่กับอีก1ตัวแถมในวันนี้นะครับคู่แรกมองไปทางฝั่งของโบริกิมครับตัวที่2มองที่มัลโม่ครับตัวที่3เนี่ยมองที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาอินเตอร์ตูคูและตัวที่4ครับตัวแถมมองที่เยอรมันหญิงกันได้เลยครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้น้องเหนือมากกว่านี้อยากได้แบบการันตีไปเจอกันในบ้านครับส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ